ตอนนี้ครูจี๊ปอยู่กับคุณครูบ๊อบบี้ค่ะ อาจารย์บ๊อบบี้อาจารย์บ๊อบแห่งคณะศิลปนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 5 ในตึก ของคณะศิลปนาฏดุริยางค์ที่ศาลายานะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูบ๊อบทักทายหน่อย
สวัสดีครับทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากครูจี๊ปเช่นเดียวกันนะครับ
มา <laughs> ต่างคนต่างให้เกียรติกันแต่เราไม่เกลียดกันเรารักกันค่ะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าวิทยากรเปี่ยมด้วยความสามารถและที่สำคัญนะครับเป็นผู้นำด้านการ react ด้านวัฒนธรรมชั้นยอดครับ
ครูบ๊อบครับ
ครับ
ศิลปะนาฏจากวังหน้าย้ายมาที่ศาลายานี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่นานหรือยัง
ประมาณเข้าปีครบ1 ปีใกล้ๆ1 ปีแล้วครับ
อ๋อ
ยังจัดการเรียนการสอนประมาณยังไม่ครบ1ภาค1 ปีการศึกษานะครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเด็กๆเขาก็ต้องมาหาหอพักมาอยู่ที่แถวแถวศาลายานี้ใช่ไหม
ก็จะมีทั้งสองส่วนครับคือส่วนที่หนึ่งก็คือยังอยู่ที่เดิมกับส่วนที่สองก็คือแน่นอนครับก็คือย้ายมาอยู่บริเวณรอบๆสถาบันครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะอยู่ที่เดิมคือแถวแถวปิ่นเกล้าแถวแถวเขตพระนค่รแล้วเขาเดินทางมานี่ไม่ไกลเหรอคะครูบ๊อบคะ
ใช ค่อนข้างสะดวกครับเพราะเนื่องจากว่ามีรถประจำทางนะครับหนึ่งสายต่อเดียวครับถึงหน้าส้ถาบันเลยครับ
อ๋อ โอ โอ้ลดเพราะฉะนั้นใครที่จะมาเรียนถ้าจะเข้าใหม่ก็คืออาจจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้หรือถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็สามารถมีการขนส่งมวลชนเดินทางสะดวกว่างั้นเถอะโอเค
ถูกต้องครับและที่สำคัญของคณะนี้นะครับก็คือหลักสูตรนี้คือ3 ปีครึ่งครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เอาตอนนี้ปรับเป็น3 ปีครึ่งแล้วเหรอ
ถูกต้องครับซึ่ง
เอาอีกครึ่งปีหายไปไหนอะ
อีกครึ่งปีไปไหนเลยครับก็คือให้โอกาสให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสไปทำงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และที่สำคัญครับลดต้นทุนให้กับผู้ปกครองในช่วงโควิดครับ
โอ้ย อ๋อเพราะฉะนั้น3 ปีครึ่งค่าหน่วยกิตค่าเทอมมันก็จะลดทอนลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับและที่สำคัญถ้าในกรณีที่จบ3
โอ้
ปีครึ่งแล้วอยากต่อปโทสามารถต่อหลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิตของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ ได้ดาวดวงที่หนึ่งแล้วไปดาวดวงที่สองต่อยอดได้เลย
ใช่ครับ ก็สามารถเป็นได้ทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์และที่สำคัญครับมีงานทำที่หลากหลายทั้งงานอิสระแล้วที่สำคัญกว่านั้นครับก็คือ
เออ
รองรับอาชีพที่ครูจี๊ปก็ได้ react พวกเราด้วยเช่นเดียวกันครับก็คือนักศิลปินสร้างสรรค์ในที่เป็นมืออาชีพครับ
สรุปครูจะไม่ต้องมาถ่ายทำรายการแล้วคลิปนี้คลิปเดียวได้ข้อมูลครบโอเคเดี๋ยวขอเตรียมตัวขึ้นบรรยายก่อนนะฮะขอบคุณครูบ๊อบมากเลัย
ได้ครับ คร บ